ความเป็นอยู่ของประชาชนที่นี่นั้น เรียบง่ายก็อยู่กันแบบพี่น้องคือมัสยิดเดียวกันครอบครัวเดียวกันอินนามันมุนอิควะนะมุสลิมนั้นเป็นพี่น้องกันครับ
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ลารอมฎอนเจอร์นี่นะครับวันนี้เราอยู่ที่มัสยิดบ้านเกิดของผมนะครับผมมัสยิดกลางดารุสสลามโรงสวดนะครับวันนี้เรามีมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นขนมหวานนะครับแม่น้ำคลองที่คนอยากจะมาชมและที่สำคัญวันนี้เราเรียนเชิญนะครับทุกท่านเข้าไปดูประวัติความเป็นมานะครับฟังประวัติความเป็นมากับท่านอิหม่ามซึ่งรอพวกเราอยู่ข้างในแล้วนะครับเรียนเชิญเลยครับ และตอนนี้นะครับเราอยู่กับท่านอิหม่ามอับดุลเราะห์มานซาฮอนะครับอิหม่ามประจำมัสยิดกลางดารุสสลามโรงสวดนะครับสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
นะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านอิหม่ามเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ให้เกียรติทางทีมงานของเรานะครับได้มาเยี่ยมเยียนนะครับในที่นี้นะครับไม่ทราบว่าประวัติความเป็นมาของมัสยิดกลางดารุสสลามเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับผม
มัสยิดดารุสซาลามเนี่ย ตั้งมาประมาณหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เดิม ซึ่ง อยู่ทางฝั่งพิมลราช ต่อมา มีการย้าย
อ๋อครับผม
มาฝั่ง
มาฝั่งนี้
ตำบลบางทอง
ครับ
มีผู้อุทิศที่ให้
ครับผม
ยังได้เห็นปัจจุบันนี้
ไม่ทราบว่าอิหม่ามนี้เป็นอิหม่ามมาประมาณเมื่อไหร่ครับผม
ผมได้รับตำแหน่งเมื่อวันที่สิบสาม สิบสามกันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
สี่สิบ ครับผม
เรื่อยมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน
ปัจจุบัน นะครับและปัจจุบันในส่วนของมัสยิดเองนะครับมีการเรียนการสอนในส่วนของฟัดดูอินด้วยใช่ไหมครับเท่าที่ทราบมา
อ่าใช่ใช่มีการเรียนการสอนฟัรดูอีนตามหลักสูตรของสมาคมครุสัมพันธ์
เมื่อก่อนท่านอิหม่ามก็จะเป็นครูสอนด้วย
อืม
นะครับครูสอนฟัดดูอินด้วยนะครับหลังจากนั้นมาจากเป็นอิหม่ามก็ได้ทำหน้าที่อิหม่ามอย่างเดียวที่สำคัญนะครับคือในส่วนของสัปรุษเองท่านอิหม่ามก็จะมีโครงการนะครับให้กับผู้ที่เป็นผู้ใหญ่เราก็จะมีส่งไปเรียนที่ศูนย์บริหารกลางของจังหวัดนนทบุรีซึ่งแต่ละที่จะส่งไปเรียนและเพราะฉะนั้นกิจกรรมของเราก็จะมีค่อนข้างเยอะ
อ่า เออ อ่า อ่า อย่างอื่นก็มีที่นี่ก็มีการพัฒนามีการถมดินพัฒนากุโบส
กูโบสนะครับ
เพราะว่ามันเต็มพื้นที่มีการบอกบุญให้ประชาชนมาบริจาคตอนนี้ก็เป็นเป็นอันว่าเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย อยากจะเรียนถามท่านอิหม่ามนะครับว่าในส่วนของความเป็นอยู่นะครับของพี่น้องของเรานะครับเป็นอย่างไรบ้างครับในส่วนของพื้นที่นะ
โอ้ความเป็นอยู่ของประชาชนที่นี่นั้น เรียบง่าย แล้วก็อยู่แบบอะไรล่ะสมถะนะ
พึ่งพา สมถะ
ไม่มีการอะไรกันทั้งนั้นแหละนะไม่มีการเบียดเบียนซึ่งกันและกันก็อยู่กันแบบพี่น้องคือมัสยิดเดียวกันครอบครัวเดียวกันอินนามันมุนอิควะนะ มุสลิมนั้นเป็นพี่น้องกันครับ
อยากจะให้ท่านอิหม่ามฝากอะไรกับนะครับในคืนของค่ำคืนรอมฎอนนะครับที่ทุกคนจะได้รับนะครับขอนิดนึงนะครับ
อามานะที่จะให้ฝากก็ให้ประชาชน มาร่วมละหมาดตะเราะวีห์ ให้เต็มพื้นที่จะได้รับพระราชสงฆ์จากพระผู้เป็นเจ้า ในเดือนรอมฎอนนี้
นะครับผมก็อันนี้จะเป็นนะครับเกี่ยวกับมัสยิดกลางดารุสซาลามนะครับว่าเป็นกิจกรรมต่างๆนะครับที่ท่านอิหม่ามได้พัฒนานะครับให้กับเยาวชนให้กับผู้ที่อยู่ในพื้นที่นะครับงั้นขอบคุณท่านอิหม่ามนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เราได้ทราบนะครับเกี่ยวกับประวัติของมัสยิดที่นี่แล้วนะครับหลังจากนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปลุยนะครับว่าที่โรงสวดของเราเนี่ยครับมีอะไรดีบ้างนะครับผมเรียนเชิญเลยครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่คาเฟ่ชิคๆนะครับผม บ้านริมคลองคาเฟ่นะครับเดี๋ยวผมจะเชิญเข้าไปชมบรรยากาศเลยนะครับติดแม่น้ำนะครับติดแม่น้ำติดคลองพิมลราชนะครับ และตอนนี้นะครับเรามาอยู่กับเจ้าของร้านนะครับบ้านริมคลองแล้วนะครับแนะนำตัวนิดนึงนะครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ชื่อนาอิมะห์มุดและค่ะ เป็นเจ้าของร้านบ้านริมคลองคาเฟ่ค่ะ
เมนูเด็ดที่นี่มีอะไรบ้างครับ
ก็มีน้ำมะม่วงปั่นพริกเกลือนะคะ แล้วก็ขนมก็จะเป็นครัวซองแฮมชีสค่ะ
เปิดมานานนะครับผม
เปิดมาประมาณ สอง ปีกว่าแล้วค่ะ
และ feedback เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ถือว่าได้เรื่อยๆพอสมควรนะคะ เพราะร้านเราก็เป็นร้านแบบว่าชิลๆสบายๆ เปิดอยู่หน้าบ้านนะคะ
และที่สำคัญถ้ากลางวันนะครับจะเห็นเด็กนักเรียน
ใช่
นะครับที่นี่จะเป็นแฟนคลับนะครับ
อ่า จะรองรับเด็กนักเรียนโรงเรียนที่อยู่ที่ชุมชนของเราเนี่ยค่ะ
ที่นี่เลย แล้วก็บริเวณนี้ก็จะมีแค่ร้านเดียวนะครับที่เป็นคาเฟ่แบบนี้จุดเริ่มต้นทำไมถึงคิดที่จะมาเปิดร้านนี้ครับ
เดิมเลยอ่ะเราก็คือขายเด็กนักเรียนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ปรับปรุงหน้าบ้านเราให้ดูน่าดูนิดนึง ก็เลยเอาร้านที่เคยขายอยู่แล้วเนี่ยค่ะ มาเพิ่มเติมเมนูที่มีกาแฟสดเพิ่มที่นั่ง โดยรวมแล้วอ่ะเรามีต้นไม้เยอะ ก็เลยปรับปรุงหน้าบ้านซึ่งมีต้นไม้ให้มันดูเข้ากับร้านมากขึ้น ก็เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นสบายๆอะค่ะ
จริงๆชอบต้นไม้เป็นเป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับก็เลยเอาต้นไม้เนี่ยมาปรับปรุงเป็นร้านนะครับก็จะมีลูกค้าประจำนะครับมากันบ่อยเลยนะครับ
เป็นหลักค่ะ ค่ะ ค่ะ ส่วนใหญ่ลูกค้าประจำก็จะเป็นเด็กๆเนี่ยค่ะ
<laughs>
ค่ะสำหรับการที่เราทำร้านเล็กๆอยู่หน้าบ้านนะคะก็ถือว่าเป็นความสุขพอเพียงอย่างหนึ่งแล้วก็ในการที่เรามีร้านเล็กๆเน้นขายเด็กนักเรียนเป็นหลักก็คือถือเป็นการแบ่งปันอย่างหนึ่งที่เราขายเด็กในราคาย่อมเยาคือสิบบาทสิบห้าบาทเด็กๆสามารถจับต้องได้แล้วก็อยู่ในสถานที่ที่มีความสุขซึ่งเราตกแต่งร้านให้เด็กสามารถเข้ามานั่งอยู่ในร้านเราได้แบบมีความสุขอะค่ะก็ถือว่าเป็นความสุขที่เป็นเป็นความสุขจากผู้ให้และก็ความสุขที่ได้รับที่สามารถแบ่งปันให้กับเด็กๆเล็กๆได้เข้ามามีความสุขเล็กๆน้อยๆที่เราแบ่งปันให้นะคะแล้วก็การอยู่บ้านโดยที่ไม่ต้องเดินทางออกไปไหนมีอาชีพเล็กๆน้อยๆก็ทำให้เราได้มีเวลาประกอบอามัลอิบาดะห์ได้ครบตามหลักศาสนาด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นความสุขที่เป็นบั้นปลายที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของคนคนหนึ่งอะนะคะ
เสร็จแล้วนะครับผมมะม่วงปั่นพริกเกลือนะครับดูหน้าตานะครับน่ารับประทานมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะชิมนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะครับ สดชื่นมากเลยนะครับผมถ้าใครแวะมาแถวมัสยิดกลางโรงสวดเชิญเลยนะครับบ้านริมคลองนะครับผม และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับน้องสองคนนะครับผมเด็กหญิงฟาเดียลาติฟีและเด็กชายวีดาสลาติฟีนะครับและวันนี้นะครับก็จะมาเป็นผู้ช่วยนะครับในการที่จะนำเสนอนะครับว่าวันนี้เรามีสินค้าหรือเป็นขนมที่ขึ้นชื่อของบ้านโรงสวดนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ทางน้องแนะนำนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอันแรกเลยนะครับ
สองอย่าง
น้องฟาเดียมีอะไรบ้างครับผมอันนี้อะไรครับ
อันนี้คือขนมถ้วยฟูค่ะ
นะครับขนมถ้วยฟูนะครับอันนี้แหละครับผมหน้าตาสวยๆเนี่ย
อันนี้คือขนมมันค่ะ
ขนมมันนะครับทำเป็นไหมครับ
เป็นค่ะ
ทำเป็นด้วยนะครับเดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับนะครับ
อันนี้คือขนมฝอยทองค่ะ
ฝอยทองนะครับอ่าอันนี้คืออะไรครับ
ทองหยอดค่ะ
ทองหยอดนะครับผมน้องฟาเดียนะครับได้เห็นมะทำไหมครับผม
เคยค่ะ
นะครับขนมแล้วครับเป็นยังไงบ้างครับมะทำเป็นยังไงบ้างอ่าลองบอกนิดดิ
มะ มะทำวัตถุดิบที่ดีที่สุดในการให้ผู้คนรับประทานอย่างอร่อยค่ะ
อืมนะครับผมนะครับและที่สำคัญนะครับนอกจากขนมวันนี้เรามีตัวอย่างแค่สี่อย่างเองนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับที่โรงสวดยังมีขนมอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทองหยอดทองหยิบนะครับฝอยทองเม็ดขนุนขนมชั้นขนมบดินนะครับและอีกมากมายนะครับถ้ามีโอกาสนะครับเราจะมาทำเลยนะครับจะให้น้องฟาเดียโชว์นะครับในการทำขนมแต่ละอย่างให้เลยนะครับ และนี่ก็จะเป็นในส่วนของอัตลักษณ์นะครับของชุมชนโรงสวดนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับที่เราผ่านไปว่าจะเป็นขนมเอ่ยและจะเป็นในส่วนของร้านค้าและมันจะเป็นประวัติความเป็นมานะครับและที่สำคัญนะครับเราก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้พี่น้องนะครับถ้าแวะเวียนมานะครับมาแวะกันเลยนะครับมัสยิดลานโรงสวดยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับรอมฎอนเจอร์นี่นะครับก็หมดเวลาแล้วนะครับพวกเราต้องขอลาไปก่อนเลยนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ